คุณเลือกใครโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์มีกิจกรรมอยู่กิจกรรมหนึ่งนะครับ เขาให้คุณเขียนรายชื่อคนที่คุณนึกขึ้นมาได้สิบรายชื่อในเวลานั้นนะครับ เมื่อคุณเขียนมาได้แล้วนะครับ เขาให้คุณตัดรายชื่อสองคนออก เบื้องต้นทุกคนนะครับก็คงจะยังไม่อึดอัดใจเท่าไหร่ ก็ตัดรายชื่อสองคนออกไปได้อย่าง ไม่ลำบากมากนัก ไม่ต้องใช้เวลาอะไรมาก แล้วอีกสักพักหนึ่งเขาให้เลือกอีกสองคนที่ตัดออก ก็จะเหลือหกคน อันนี้ใช้เวลาพิจารณานานหน่อย แล้วผ่านไปสักพักหนึ่งให้ตัดออกอีกสองคน คงเหลือสี่คน ทีนี้ครับใช้เวลานานมาก เพราะว่าในกลุ่มนั้นอาจจะมีคนรัก ญาติพี่น้อง เพื่อนสนิท เพื่อนต่างกลุ่ม หรือใครก็ตามที่เป็นบุคคลสำคัญในชีวิต อันนั้นเราก็ต้องใช้เวลาพิจารณาอย่างถี่ถ้วนหน่อย ผ่านไปอีกสักระยะหนึ่ง ให้ตัดออกอีกสองคนแล้วเหลือสองคนสุดท้าย ทุกคนภาวนาว่าไม่อยากจะทำเช่นนี้เลย เพราะว่าทุกคนก็คือบุคคลที่สำคัญในชีวิตทั้งนั้น ผลสุดท้ายเมื่อตัดรายชื่อไปแล้วเหลือสองคนสุดท้ายคำถามเด็ดขาดก็คือว่า คุณจะให้ใครเป็นคนสุดท้ายที่คุณเลือก คนนี้ครับสำคัญมากเลย ไม่ต้องท้าความเรื่องอื่นเลย ถามได้เลยว่า คุณทำไมถึงเลือกคนนี้เป็นคนสุดท้าย เพราะอะไรทำไมคุณถึงเลือกเขา คุณขาดเขาไม่ได้ เขามีความสำคัญกับคุณ หรือว่าเขาคืออะไร คุณถึงให้เขาเป็นคนสำคัญที่สุดในชีวิตคุณที่คุณไม่สามารถตัดเขาได้ ในระยะเวลาที่ผ่านมาคุณอาจจะสัมผัสได้ว่าเขาคืออะไรในชีวิตของคุณ และคุณนะครับ ได้ทำอะไรตอบแทน หรือทำสิ่งที่สมควรทำตอบสนองความสำคัญที่เขามีให้คุณหรือยัง ถ้าคุณยังไม่ทำวันนี้ไม่ช้านะครับ เริ่มต้นดำเนินการในสิ่งที่เราอยากทำและทำให้มันสมความปรารถนา จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ